แนะเส้นทางเลี่ยงรถติดค่ะเดินทางเข้าสู่ภาคอีสานเนี่ยจะไปเส้นทางไหนบ้างบางคนเนี่ย สำรวจเส้นทางมาจาก Google Map เรียบร้อยแล้วนะคะแต่พอเอาเข้าจริงๆถึงสถานการณ์ตรงนั้นนะคะรถโอ้โหไม่รู้มาจากไหนเนาะแต่ถ้าเราได้มีการสำรวจเส้นทางวางแผนการเดินทางไว้ก่อนนะคะเราก็จะมีข้อมูลในการที่จะสามารถปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางได้ซึ่งถ้าเราวางแผนการเดินทางดีๆค่ะก็สามารถที่จะประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งค่าน้ำมันรถด้วยนะคะแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะทุกวันนี้เทคโนโลยี จี พี เอส ต่างๆก็เรียลไทม์มากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราได้หาข้อมูลที่หลากหลายเพิ่มขึ้นก็จะเป็นการช่วยให้เราเดินทางได้ถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยและก็รวดเร็วด้วยนะคะขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจาก กรุงเทพธุรกิจนะคะที่ โพสต์ไว้นะคะในเว็บไซต์ของ bangkok biz news dot com นะคะ ซึ่งเขาก็ได้นำข้อมูลนี้ค่ะมาจากสำนักงานตำรวจภูธรภาคสามอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาค่ะพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงแขวงทางหลวงนครราชสีมาศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตห้านครราชสีมาสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาขนส่งจังหวัดนครราชสีมาและหน่วยกู้ภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาร่วมกันเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกการจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเนื่องจากในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปีนะคะพี่น้องประชาชนก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากส่งผลให้มีปริมาณรถยนต์ในเส้นทางต่างๆมากกว่าช่วงปกติค่ะซึ่งพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคสามเป็นพื้นที่รองรับปริมาณรถที่ออกจากกรุงเทพมหานครและก็จังหวัดภาคตะวันออกผ่านไปสู่จังหวัดทางภาคอีสานทั้ง ยี่สิบ จังหวัดค่ะโดยมีถนนมิตรภาพถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีนครราชสีมาเป็นเส้นทางหลักสำคัญนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะตำรวจภูธรภาคสามจึงได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่รวมกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน นายนะคะ คอยดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แปด จังหวัดของภาคอีสานตอนล่างประกอบด้วยจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะสำหรับประชาชนที่สัญจรในเส้นทาง ตำรวจทางหลวงนะคะก็ได้แนะนำเส้นทางการจราจรเลี่ยงปัญหารถติดบนถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานจำนวนสามเส้นทางดังนี้ค่ะเส้นทางที่หนึ่งนะคะใช้เส้นทางถนนพหลโยธินกรุงเทพสระบุรีเลี้ยวขวาสามแยกพุแคเข้าถนนพุแคหล่มสัก ทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะเลี้ยวขวาแยกม่วงค่อมเข้าสู่ถนนทางหลวงหมายเลขสองสองห้าหกค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้า เพื่อเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งไปยังจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นะคะส่วนเส้นทางที่สองนะคะใช้เส้นทางกรุงเทพฉะเชิงเทราค่ะใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่พนมสารคามกบินบุรีวังน้ำเขียวปักธงชัยไปยังจังหวัดนครราชสีมาหรือบุรีรัมย์นะคะต้องบอกว่าเส้นทางนี้สวยมากๆนะคะใครที่เคยพาลูกหลานเนี่ยไปเส้นทางนี้นะคะอย่างไก่เองใช้เส้นทางนี้ค่ะไป เที่ยวสวนสัตว์ ของนครราชสีมานะคะสวนสัตว์โคราชเส้นทางนี้จะเขียวชอุ่มไปด้วย ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ เป็นอุโมงค์เลยนะคะก็ใช้เส้นทางนี้ก็ถนนโล่งเหมือนกันนะคะแต่ก็จะติดอีกนิดนึงก็คือรถสิบล้อจะเยอะนะคะรถบรรทุกจะเยอะมากเส้นทางนี้นะคะส่วนเส้นทางที่สามค่ะใช้เส้นทางกรุงเทพสระแก้วอรัญประเทศตาพระยาโนนดินแดงละหารทรายไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนี่ก็คือข้อมูลเส้นทางที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับสามเส้นทางเลี่ยงรถติด ในการเดินทางในช่วงปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ